วันนี้ได้ปลามาสองตัวพี่สาวเอามาให้ตัวใหญ่มากจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้พี่อ้อก็กลับมาถึงบ้านตั้งแต่เมื่อวานนะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ก็บรรยากาศเช้าๆที่บ้านก็ค่อนข้างจะสดชื่นนะจ๊ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้พี่อ้อจะขออนุญาตพี่น้องทุกคนนะ พาทุกคนเยี่ยมชมรอบๆบ้านพี่อ้อที่คลองวาฬอ้อมาชมชีวิต โดยรวมของที่บ้านว่าทุกเช้าที่บ้านเขาจะมีกิจวัตรประจำวันอะไรบ้าง พี่น้องทุกคนพร้อมกันแล้วนะ ตามพี่อ้อไปเลยจ้า
ทุกๆเช้านะจ๊ะ น้องชายกับจักรยานคู่ใจ ก็จะมีหน้าที่นะไปซื้อกับข้าวที่ตลาดสด เพื่อมาทำอาหารรับประทานกันในครอบครัวนะจ๊ะ ส่วนแม่พี่อ้อนะจ๊ะ ในช่วงเช้าก็มักจะมาออกกำลังกายนะ เดินไปรอบๆสวนนะจ๊ะ แล้วก็จะแวะดูน้อยหน่า ที่มีอยู่ต้นเดียวในสวนนะ ต้นนี้แม่บอกว่าปีนี้ออกลูกดกมากเลย แล้วก็หวานด้วย พอลูกเริ่มโตได้สักระยะหนึ่งแม่ก็จะเอาถุงพลาสติกมาห่อไว้ เพื่อกันหนูกันแมลง แล้วก็กันกระรอกมาแทะด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่า มีฝน มีฝนมากนะที่จังหวัดประจวบมาได้รับฝน มีพายุเข้าบ่อย น้อยหนา บางลูกก็จะมีเพี้ยนะ แม่ก็เลยไม่ได้ห่อนะ ปล่อยไว้ให้เป็นอาหารของพวกกระรอกจ้ะ บางวันหลังจากแม่เดินออกกำลังกายแล้ว แม่ก็จะแวะเข้าไปในสวนมะลิ ไปช่วยน้องเด็ดใบมะลิออก แล้วก็เก็บวัชพืชต่างๆนะที่อยู่ในบริเวณสวน เพราะว่าการที่เราต้องเก็บใบมะลิออกบ้างนะจ๊ะ ก็เพื่อช่วยให้เร่งการมีดอกมากยิ่งขึ้นจ้ะ พี่น้องทุกคนดูนะจ๊ะ มะลิในสวนของแม่นี่ก็จะมีดอกค่อนข้างเยอะนะ ถึงแม้ว่าเราจะปลูกไว้ไม่กี่ต้นนะ น่าจะประมาณ ยี่สิบ ต้นได้นะที่พี่อ้อเห็นอยู่อะจ้ะ แต่ก็ช่วงฤดูที่ออกดอกนี้ดอกก็ค่อนข้างจะดกนะจ๊ะ พี่น้องทุกคนดูนะ ก็เป็นผลจากการที่น้องชายแล้วก็แม่เนาะช่วยกันเด็ดใบทิ้งบ้างอะไร ก็จะมีบางวันนะจ๊ะที่น้องชายและน้องสะใภ้ติดธุระแล้วก็เก็บไม่ทันนะจ๊ะวันรุ่งขึ้นดอกมะลิก็จะบาน เราก็เลยจะต้องเก็บดอกบานแยกออกมาก่อนนะ แล้วก็เอามาตากแห้งเผื่อเอาไว้ชงชาดื่มกันได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ส่วนน้องสะใภ้ทุกเช้า ก็จะมีหน้าที่ รดน้ำในสวนมะลินะจ๊ะ ส่วนน้องชายนะจ๊ะช่วงสายๆนะจ๊ะบางวันก็จะเข้าไปเด็ดใบมะลิออกบ้าง แล้วก็ดูความเรียบร้อยภายในสวนนะ เช่นมีหญ้าขึ้นหญ้ารกก็จะไปถากหญ้าออกบ้าง แล้วก็ดูความเรียบร้อยทั่วๆไปนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ซ้ายมือที่พี่อ้อชี้อยู่นี้เป็นบ้านพี่อ้อนะจ๊ะ ตรงนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ ตรงนี้เป็นโรงแรมจ้า ในสวนมะลิของแม่นี้นะจ๊ะ นอกจากจะมีมะลิแล้วก็ยังมีพืชผักสวนครัวอีกหลายชนิดนะจ๊ะ เช่นพริกขี้หนูสวน ใบกะเพรา แล้วก็ต้นลูกยอนะจ๊ะ ส่วนลูกยอเนี้ยแม่ก็จะเก็บขายอยู่เรื่อยๆนะ จะมีลูกค้าแวะเวียนมาถามหาขอซื้อใบยอนะจ๊ะ เพื่อเอาไปทำห่อหมกนะจ๊ะพี่น้อง นอกจากนี้ในสวนก็ยังมีกล้วยไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะจ๊ะ แต่ว่าพี่อ้อจำชื่อไม่ได้ ก็จะเกาะอยู่ตามต้นหมากหลายต้นเหมือนกันนะ หนึ่งปีก็จะออกดอกหนึ่งครั้งนะจ๊ะ ก้านยาวๆดอกจะเป็นสีชมพูอมม่วง ก็ค่อนข้างมีกลิ่นหอม แต่ว่าดอกจะอยู่ไม่ทนนะ สองสามวันก็จะร่วงนะจ๊ะ และบางครั้งก็จะมีแม่ค้านะมาถามขอซื้อโดยชั่งเป็นกิโล แล้วก็ไปแบ่งแยกขายให้กับลูกค้าอีกทอดหนึ่งด้วย ถัดไปก็จะมีมะนาวสองต้นที่น้องชายปลูกไว้ในบ่อซีเมนต์ ก็ต้นจะประมาณนี้นะจ๊ะ ตอนนี้ออกลูกแล้วนะ ทุกเช้าแม่ก็จะแวะเวียนมาดูมาคำอยู่บ่อยๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าบริเวณด้านหน้าบ้านพี่อ้อนะจ๊ะ ภาพรวมๆก็ยังมี หางจระเข้นะ มีลูกยอ มีต้นเชอรี่ เป็นเชอรี่พันธุ์ไทยนะจ๊ะ ยังไม่ออกลูกจ้า แล้วก็ฝ่ามือพี่น้องนะจ๊ะ ที่เราเห็นอยู่เนี้ย ก็จะเป็นว่านหางจระเข้นะ น้องก็ปลูกไว้หลายกอเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็มีต้นทับทิม ทับทิมก็ยังไม่ออกผลนะจ๊ะ พี่น้องจ๋าสำหรับต้นนี้ที่พี่น้องเห็นอยู่นี้นะจ๊ะ น้องชายเพิ่งได้มานะ น่าจะสักประมาณเดือนกว่าๆนะ พี่น้องดูใกล้ๆกันนะจ๊ะ พี่อ้อก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นพันธุ์อะไร รู้แต่ว่าเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยจ้า แล้วก็ถูกกฎหมายแล้วด้วยนะ พี่น้องท่านไหนทราบก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยว่าเป็นต้นอะไรและก็พันธุ์อะไร ซึ่งพี่อ้อไม่ทราบจริงๆว่าพันธุ์อะไรส่วนพี่อ้อวันนี้นะจ๊ะ ได้รับมอบหมายให้ย่างปลาจีหลง พี่สาวเอามาให้สองตัว ตัวใหญ่มากจ้ะพี่น้องจ๋า ในระหว่างที่รอปลาสุกอยู่นะ พี่อ้อก็จะเข้าไปเก็บพริกในสวนนะ พริกขี้หนูสวนจ้า เพื่อมาให้น้องสะใภ้นะ ทำน้ำปลาหวานเอาไว้กินกับปลาจิลงที่กำลังย่างอยู่นะจ๊ะพี่น้อง ได้พริกมาแล้วนะจ๊ะ ไปดูว่าน้องเขาเตรียมอะไรไว้บ้าง นี่เลยจ้า หั่นเรียบร้อยแล้วหอมกับพริกพี่หนูสวน มะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บเนี่ยน้องเขาผสมกับน้ำมะขามไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ หอมซอยเราต้องแยกไว้อีกนิดหนึ่งนะ เพราะว่าแม่เองอ่ะไม่ทานเผ็ด เราต้องแยกไว้ด้วยจ้า พี่น้องจ๋ามัวแต่ไปลุ้นน้ำปลาหวานที่น้องสะใภ้ทำ กลับมาปลาไหม้จ้ะ หลังจากเสร็จภารกิจในช่วงเช้าแล้วก็นำจักรยานน้อยมาทำความสะอาดจ้า เตรียมไว้ก่อนนะ เผื่อว่าวันไหนมีเวลาก็จะปั่นไป รอบๆบริเวณหมู่บ้านนะ ไปชมธรรมชาติสวยๆ ไปชมความเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้านคลองวาฬนะ ซึ่งพี่อ้อไม่ได้กลับมานานแล้วนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องทุกคนจ๋าอย่าลืมนะ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ฝากติดตามในคลิปถัดๆไปด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้า